โอเคครับผมก็สวัสดีด้วยครับห่างหายกันไปนานเลยสำหรับอนิเมะวานการ์ดครับผมในวันนี้ก็มากับอัปเดต 9.0 ใช่ไหมมะพร้าว ครบรอบ 1 ปี
อ่าโซกูดารับโซกูด
ซึ่งอัปเดตนี้เนี่ยบอกเลยว่าเป็นอัปเดตที่ว้าวมากๆนะครับนะซึ่งประเด็นคือตอนนี้พวกผมกำลังงงอย่างหนึ่งครับ พวกกูได้ unit มาจากไหน ซึ่งผมได้ตัวส่วนของ Hollow Knight แล้วก็ตัวนี้มานะส่วนมะพร้าวได้ Hollow Knight มาตัวเดียวใช่ปะ แล้วก็เหมือนว่าตัวที่เป็น fam Vanguard อ่ะจะเปลี่ยนพื้นหลังตัวส่วนของ ไอตัวที่ใส่ fam Vanguard ด้วยนะ
ใช่
เออ
ใช่สวยมากเข้าสีคุณนะ
แล้วก็จะมีตัวส่วนของระบบ trade นะครับอ่ะเดี๋ยวจะกดให้ดูกันพาลอง trade สิ
โอ้ยมีเทรดอันนี้นะ
เราสามารถ trade reroll ได้
แล้ว
unit
มีต่อมีต่อมีต่อ
อะไรมึง trade shiny อ่ะ
ไม่
มัน trade อะไรได้บ้าง
สกินมาเบอร์มาต้องมี
อ๋อ
อ๋อเฟมิเลียเทรดได้
เราสามารถ trade ตัวส่วนของ Hollow Knight ได้ไหมไม่ได้ น่าจะเป็นพวกของ Limited เท่านั้นนะครับผมนะ อย่างเช่นตัวส่วนของ Familiar เนี่ยเราสามารถ trade Familiar Vanguard ได้ไหมไม่ได้นะเพราะว่า น่าจะไม่ rare หรือเปล่า unit เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างเอาเป็น เราจะกดหมวดหมู่ของ Vanguard มานะ เอาเป็นต้องเป็นตัวนี้ได้ไหม
โอ
ผม
โอเคโอเค ถ้าอยากเทรดห้ามติดบัฟเหรอ
เอ้ยหรือกูเพราะกูติดล็อกวะ
มันจะ ไม่ของกูถ้าเกิดจะเทรดต้องห้ามติดบัฟ
อ้าวไม่กู trade กู
ติดบัฟอะไรไม่ได้
trade กอจิต้าโมนาดได้แต่กูติดล็อกกูเลยเอาล็อกออก แต่ buff จะหายไป
อะไร
buff จะหายไป
อู้โหมาแกเทรดที่กูไม่สุดละ
เออ
อยากจะคน จะเจอเพียงที่ไหนครับเจอแบบเห็นมึงเห็นชื่อโอนาโอ้โหโอ้ยนามึงขอเลยขอรีวิว50
มันให้ไม่ได้มันได้แต่ reroll แบบเติมไอ้สัตว์ นะครับก็ประมาณนี้นะทำไมยังไม่ remodel อ่ะแปลกๆฮะ มีตัวส่วนของ achievement ใหม่หรือเปล่า ไม่มีนะเดี๋ยวน้องโฮขอปิดเสียงเกมมาคือผมเบื่อเสียง Vanguard นะเวลาจิ้ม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 โอเค
พูดจริงครับเปลี่ยนใหม่ผู้เล่นตายกันเยอะเลยเฮ้ยก็ซิลานาตัวนะถ้าเกิดจะสูงถ้าเกิดมึงโดนดีพอแหละ
โอเคเดี๋ยวถ้างั้นเรามารีบแจกโค้ดกันดีกว่าผมอยากได้โกซีโร่นะครับผมนะ ผมเตรียมมาทั้งหมด 1,121 reroll เพื่อ
อาจจะ
พี่เขาคนเดียวเลยเพื่อ มีอยู่3หลอดโอ้มีกระหลอดการันตีดีโอด้วยเหรอ
โอเค
นี่ครับผมมีพวกนี้แล้วก็อะไรอะทำไมมีอ๋อมันมีพวก unit ปกติด้วยเหรอ
ใช่ใช่อยู่เลยเจอเย็นอยู่เลยอยู่เลยอยู่เลย
ไอ้นี่ก็แช่งกูหลุด rate จัง มันแหลกมาก เผลอๆกูว่าไม่ได้
อ๋อ UI ใหม่หรือว่าใหม่
กูว่าไม่ได้คนดูผมไม่ได้ว่ะ
ที่ก็
ผมไม่ได้โกจิระ โกจิระไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไล่เก็บนะครับนะ
แล้วเขาไม่ได้แย่มีปีกนะ
แย้มีปีกผมงงว่าอะไรคนดูทำไมเป็นแย้มีปีกวะโอ้
รู้ไหมตอนแรก
what the
อะไร
อ๋อมันแยกเหรอมันแยกตัวส่วนของหมวดหมู่ Familiar Vanguard กับปฏิทินอีเวนต์ของจริงแล้ว
ใช่มันแยกละ
นี่นะครับก็จะเป็นของโอบิโตะนะครับสำหรับใครที่อยากได้นะแล้วก็จะมีตัวส่วนของเทงเงงนะครับเทงเงงเสร็จนะครับผมนะก็จะเป็นตัวส่วนของกิลกาเมชนะครับ ตอนนี้นะตัวส่วนของวาเลนไทน์เนี่ยยังไม่มาเนาะ
ครับอยู่ไหนครับ
อ่ะต่อมาครับเราจะมาดูตัวส่วนเรื่อง ปฏิทินอีเวนต์กันนะครับนะอันนี้ก็จะเป็นระบบ trade เหมือนเดิมนะครับผมก็คือให้เราไปลองตัวละครกันได้นั่นเองนะครับนะแล้วก็จะเอาแบบเนี่ยพอเราผ่านเสร็จตัวละ3เนาะก็รวมๆกัน reroll อิ่มๆอะไรอย่างงี้เนาะ อันนี้ก็อ๋อเป็น quest เก็บตัว โอ้
ขายควายขายตูด
ไอดูมไงดูมคือตัวฟรีเลยใช้นี่ก็ได้ฟรีแค่ทำ quest
โอเคนะ
อะไรอะ Holy
ChatGPT ช่วยกัน
อ๋อไม่อันนี้ของเก่าอ๋ออันนี้ไม่เกี่ยวเนาะโอเคอันนี้ไม่เกี่ยวนะคุณดู อันนี้ต่อมาครับก็คือ Evo Unit นั่นเองนะก็รวมๆได้ reroll เยอะมากนะตามที่ผมเคยบอกไปต่อมาครับอันนี้ก็เป็น quest เหมือนกันอ๋อตัวจากไอ้นั่นอะไรนะ
อะไร
โจโจ้อะไอตัวนั้นอะ
อ๋อ วันเดียวอยู่
และอันนี้ก็เป็น quest Hollow Knight อ๋อ มันได้ฟรีอย่างนี้มันได้ฟรีจาก quest ก็แค่ login ก็ได้ Hollow Knight เลย
แค่ล็อกอินคุณก็มีจุฟรีได้
Hollow Knight shiny ก็ได้ฟรี Holy แล้วนี้คืออะไร อันนี้ก็อีกตัวหนึ่งไอตัวที่กูได้มาอีกตัวหนึ่งแสดงว่ามึงก็ต้องได้ดิ อ๋อไม่ใช่
ไม่ได้
มันต้อง evo ไออะไรนะ ไอตัวนั้นอะ Archer Saber แล้วก็อีกตัวหนึ่งมันต้องเป็นการ evo ตัวเก่าก่อน แล้วก็ shiny ก็เหมือนกันได้ฟรีได้เหมือนกัน Holy shit อัปเดตคอร์ดี อัปเดตคอร์ดี Let's go gaming
ขอ นิ้วโป้งตีนให้ทีเดียว
เอานิ้วโป้งตีนไปเลยครับ Let's go yeah Bing Let's go yeah Bing
ดีนะ ดี
เดี๋ยว
ดีนะไม่ได้โชว์ดาบไปกางเกง
มีอะไรอีก ตัวส่วนของ part นะครับ แล้วก็รีเป็นที่เรียบร้อยนะครับนะใครเบียวก็มาโลได้นะครับผม มาเก็บได้ อันนี้ก็จะเป็นตัวส่วนของ Event นะครับผม มี2 shop นะ
เกงจากจุดไป
ก็ยังมี shop ตัวส่วนของเอสกานออยู่ ตัว shop แบบใหม่ครับผมของ EVO มากมาย แล้วก็ 100,000 gem นะครับ และก็ 400 reroll และก็ Familiar ใหม่ครับ ลาบูบู สีทอง
เชี่ยแล้ว
คืออะไรอย่างจี้เลยลาบูบูสีทอง ไอ้เหี้ย
เอาผมว่าจะยังดีกว่าให้แกไปเลยวิธีการหน้ามันก็
<laughs> แล้วก็ประมาณนี้นะครับผมมี
อ๋ออ๋อถ้าเกิดเป็นนี้มันจะเด้งให้แบบนี้
เดี๋ยวคนดู
โอเค
มานะครับ วิธีลงด่านนี้ผมลืมอัดไปเดินตรงนั้นเจียน
เริ่มใหม่ไหม
ไปตรง
เริ่มใหม่ไหมกูเริ่มต้นแล้ว
โอ้ชิตแหลกมากแหลกมากแหลกมาก
เริ่มใหม่ไหม เดี๋ยวมึงดูให้สุดพอ
แหลกมากแหลกมาก
อ่ะ สวัสดีตลอดต้องรอมึง
แหลกมาก แหลกมาก
นี่
เดี๋ยวเราขายฟาร์มไป เอ้า
อ่า
เว้ยวะ จบง่ายจัง โอเคประมาณนี้ก็ดู test ให้เล่นดูแค่ด่านเดียวนี่แหละนะครับเฮ้ยลืมขายขายย้ายทิ้งกัน
แวะออก
เอา
กูลืม
ลืมอะไร
ไปเล่นนานเกิน
อ๋อ โอเคครับคนดูเดี๋ยวก็รอตอนผมเคลียร์ครบทุก stage ครับผมเจอกันครับ
พี่ระยะ
โอเคครับคนดูมาคือตอนนี้เคลียร์ไป1 ถึง 8นะคนดูซึ่งผมเกือบหลุดคำหยาบบอกเลยว่า act ที่8มหาปลัย ทุกคนน่าจะได้เล่นแล้วเพราะว่าคลิปนี้น่าลงช้าอยู่แล้วนะครับ นั่นแหละแม่งโคตรสุดตีนน้ำมะพร้าว
ไอ้สัตว์เชี่ยมากไม่ถ้าเกิดไม่เอาฟูเมลต้าโมนากับฟูเมลต้าทีมส่วนใหญ่
อ่ะ เอาง่าย
มึงไม่มีทางชนะเลย
ทุกคนไม่ต้องดูอะไรเลยดูทีมที่ผมเอาไปตอนนี้นี่คือทีมที่ผมชนะ คือกูต้องจัดทีมนี้ไปอ่ะ
ไอ้เนี่ยพวกกูอยากทีมเมตาพวกกูไปอ่ะไอ้
คือผมต้องยอมเอาตังค์ออกอะทุกคนนะ โอเคมาตัวอะไรนะตู้ตัวนี้เหรอ ตัวส่วนของ เดกุนะครับผมอ่ะก็จัดไป สุ่มๆไปคือเสียดายมากก็ซ่าออกตู้ไปแล้วรุนเลทได้ไหมรอบนี้อยากให้รุนเลทจัด รอบที่โอ้ได้ไอ้นี่ละรอบที่แล้วผมได้ตัวนี้มานะจากสไปเดอร์แมนนะครับอุ้ยกอซิลล่าข้างตู้นี่ รุนเลทได้ไหมล่ะ act ที่ 9เป็น
ไอ้ พอพวกฟันให้มาเกี่ยวโอมากี
มึง ทำไมได้แค่5,000น่ะ
ก็ ฉัน
แล้วก็เป็นบอสตัวอะไรไม่รู้ อันนี้คือแอดมินเหรอ
อะไร
มึงใครอ่ะ แอดมินเหรอ แล้วทำไมได้แค่5,000เฮ้ย
ตอกเราโจโจ้เลยเฮีย
ไปกินข้าวมา ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะไปลง act ที่9ซึ่งบอกเลยว่ายากมากนะครับ ใครที่ผ่านแล้วก็
โอเคครับผมตอนนี้นะผมก็มีอยู่20,000แต้มนะครับ
ตอนนี้ตู้เนี่ยเป็นกอซิล่านะ ตัวนี้ผมอยากได้นะ ผมว่าจะได้นะ ตู้มันจะรีแล้วผมรีบมาสุ่มก่อน ตอนจริงจะฟาร์มให้เยอะกว่านี้ แต่ตู้จะรีแล้วนะครับ อีก2นาที รีบไปเลย ป้าบ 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 รีแลกซ์ ปึ๊บ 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 เฮ้ย เฮ้ย What the ไม่ได้อะไรเลยครับ เลย ปึ้ง นี่ครับผม โอ้แซนพัดนะ ตอนนี้ quest เนี่ยก็ quest ซีโวเสร็จไปแล้วนะครับ quest ต่อไปตัวสอง Hollow Knight นะครับ ที่ผมยังไม่เสร็จ ก็จะเหลือตัวส่วนของเอา Hollow Knight ไปเคลียร์ stage นะครับ แล้วก็ เอา Hollow Knight น่าจะไปโซโล่นะครับผมนะ 5 win นะครับ แล้วก็เราก็จะปลดล็อกตัวส่วนของ stage อันนี้นะ ปลดล็อกตัวใช้นี่นะครับ ผมก็จะเอาไปโอนนะ ก็คงไม่ได้อัดตอนนั้นนะ แต่ว่าก่อนเราจะไปทำอะไรครับ มีอยู่ 95,000 ครับ คือผมรอ ตัวส่วนของ ก็อดซิลล่ามานานแล้วมันไม่เข้าสักที มันอยู่แต่ข้างตู้เพราะนั้นช่างแม่งสุ่มเลย นะครับ อ๋อ เดโก้ อ๋อ อ๋อ ไปก่อนเลย เหลือ 8,000 ท้ายครับ อุ้ย มาอีกตัวหนึ่ง ก็อดซิล อ๋อ เดโก้ ถึงมาเลย โอ้โห โอ้โห ตบ ออกของกัน2ตัวทุกคน แต่เราได้ก็อดซิลล่าแล้ว โอ้โห แม่งก็จะออก เราแถม เราแถม รอซะหมดเลย โอเคนะ ซึ่งตามหัวครับ ผมจะจัดก็อดโมนาคเลยนะครับผมนะ คือดองรีโลมาเพื่อก็อดคนเดียวเลยนะครับ ผมมี1,000กว่ารีโล มันจะการันตีหรือเปล่า มาดูกัน เติมนี้ลงไปสัก50ก่อน เปิด เปิด อุ้ยโซล่ามา ตกใจหมด รีโลนี้จะได้อะไรไหม โซล่าซ้ำ เติมนี้แม่งเซิร์ฟโซล่าปะเนี่ย โอ้โมน Holy เซิร์ฟโซล่าแต่ได้โมนา ตะกี้นี้กิโลไม่รู้นะคนดูเดี๋ยว ผมจะขึ้นมาให้นะว่าตะกี้นี้หมดไปกิโลโอ้โห มาแล้วครับก็อตซีล่าผมไม่การันตีครับผม โอ้เฮ้ย ได้อยู่ได้อยู่ โอเคครับทุกคนก็บอกเลยว่า ผมได้มาเป็นที่เรียบร้อยครับ สำหรับตัวส่วนของ Hollow Knight ครับ10 quest เนี้ยผมได้ตัวส่วนของ Hollow Knight Shiny มาเป็นที่เรียบร้อยครับผม ซึ่ง ผมเนี่ยก็จะทำการย่อยเป็นตัวส่วนของ Shiny ไปเลยนะครับเนาะ ก็คือย่อยเข้าตัวที่ Evo แล้วนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้ของ Evo นั่นเองนะครับ เราก็ต้อง stat เราต้อง Shiny Transfer เนาะ ปึ้งนะครับ ร่างก็จะเป็นสีขาวอย่างนี้เลยนะครับผมนะในที่ได้อย่างนี้กันไปนะครับ นะ โอเคก็ประมาณนี้แหละนะครับมาอัปเดตตัวส่วนของ Hollow Knight ที่ผมได้ใช้นี่มาแล้ว แล้วก็ตอนนี้นะครับผมเก็บทุกตัวในอัปเดต 9.0 ของแบนเนอร์เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมจะขาดเป็นตัวส่วนของด้านของ เจ้าตัวนี้นะครับผม แล้วก็ตัวไหนอีกอะ ผมขอเช็คก่อนนะ น่าจะมีแค่ตัวนั้นนะครับ อันนี้ผมได้แล้วนะ ตัวนี้ผมได้แล้วนะครับผม ใช่ครับ เราจะขาดอยู่ตัวเดียวเนาะที่เป็นตัวจาก Exclusive นะครับผมนะ แล้วก็จะขาด DO Over Heaven ครับผม แล้วก็ตัวส่วนของ i p a นะครับ ก็ เดี๋ยวไว้ฟาร์มมันต่อแล้วกันนะครับ ผมขอตัด part ตรงนี้ไว้ก่อน เดี๋ยวเราจะมาเก็บตัวที่เหลือกันใน part หน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีมาหน้านี้ผมได้ชอบกดไลค์กด subscribe กดแชร์ผมด้วยนะ คลิปนี้ก็ได้โกซิล่าโมนะเป็นที่เรียบร้อยครับผมโอเคครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ